สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมา unbox อุปกรณ์จากแบรนด์ IP-COM กันค่ะ จะเป็นรุ่นไหนและหน้าตาเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ทาดา และรุ่นที่เรานำมา unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือรุ่น จี หนึ่ง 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 ศูนย์ พี เอฟ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ดับเบิลยู ตัวนี้นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูสินค้าภายในกล่องกันก่อนค่ะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับอุปกรณ์ที่เป็นคู่มือค่ะ แล้วก็จะเจอตัวอุปกรณ์เลยนะคะ ด้านล่างของกล่องนะคะ ก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ค่ะ มีสาย power มาให้ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์เจาะยึดค่ะ และจุดเด่นที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้นะคะ มีอะไรบ้าง เจ้าตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ iManage Switch ค่ะ มาพร้อมกับพอร์ต Ethernet Gigabit นะคะจำนวน เก้า พอร์ตค่ะ และพอร์ต เอส เอฟ พี นะคะ อีก หนึ่ง พอร์ตค่ะ โดยในจำนวนนี้นะคะมี แปด พอร์ตนะคะ ที่รองรับ พี โอ อี ค่ะ ตามมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดสาม เอ เอฟ เอ ที ค่ะ ซึ่งนะคะทำให้สามารถส่งข้อมูลแล้วก็จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับไปใช้ในงานกล้องวงจรปิดหรือว่า CCTV ค่ะ แถมยังรองรับโหมดการทำงานที่หลากหลายนะคะ เช่น Standard วี แลน นะคะ แล้วก็ Extend ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีระบบป้องกันฟ้าผ่านะคะที่ หก เค วี เหมาะกับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับเจ้าตัวนี้นะคะ กับรุ่น จี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ พี เอฟ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ดับเบิลยู ตัวนี้จากแบรนด์ IP-COM นะคะ ตอนนี้เนี่ยสินค้าพร้อมส่งแล้วนะคะที่ Easy Network ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี่ เน็ตเวิร์ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at sign Easy Network และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ และฝาก สาม ช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะคะ กับ หนึ่ง easy network dot official ค่ะ สอง เอส เอ็ม บี Network Thailand และ สาม Easy Network Team ค่ะ ไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ